ณแดนหิมพานต์อันไกลแสนไกลสุดขอบฟ้าโพ้นมีขุนเขาสูงใหญ่อยู่ลูกหนึ่งมียอดเป็นสีเงิน ยามถูกแสงจันทร์และแสงอาทิตย์สาดส่อง จะเกิดเป็นประกายแสงที่งดงามทั้งเวลากลางคืนและกลางวัน รอบๆเชิงเขาเป็นแดนดงที่กว้างใหญ่เกลื่อนกลนด้วยเหล่าสัตว์น้อยใหญ่มากมายหลายชนิดมีธารน้ำใสไหลสอนแทรกหล่อเลี้ยงผืนป่า พืชพันธุ์ไม้ทั้งดอกไม้และผลไม้นานาก็ออกดอกออกผลสะพรั่งระย้าย้อยทั่วแนวไพร บนยอดสูงเสียดฟ้าของขุนเขาสีเงินลูกนี้เป็นที่อยู่อาศัยของกินนรกินรีซึ่งเป็นสัตว์หิมพานต์มีลักษณะครึ่งคนครึ่งนกรูปร่างเป็นคนที่งดงามแต่มีปีกบินได้ กินนรกินรีเหล่านั้นสามารถพูดภาษามนุษย์ร้องเพลงด้วยน้ำเสียงที่สดใสไพเราะแว่วหวาน มีดนตรีเป็นปี่แก้วเป็นขลุ่ยไม้เป็นพิณหลายสายและสามารถนำใบไม้มาเป่าเป็นเพลงที่เพราะพริ้งอย่างน่าฟัง ยอดเขาสีเงินมีโพรงเป็นรูเป็นถิ่นถ้ำ เหล่ากินนรกินรีบินเข้าบินออกพักอาศัยอยู่ข้างในถิ่นถ้ำบนยอดเขาอันสูงล้ำค้ำฟ้านั้น ยามเช้าตรู่แสงอันอบอุ่นของดวงอาทิตย์สาดส่องมา เหล่ากินนรกินรีทั้งหลายก็จะจับคู่บินแยกย้ายกันออกจากถ้ำ ลงไปหากินในแดนป่าหิมพานต์บริเวณที่ตนเองและคู่ชื่นชอบ อาหารของเหล่ากินนรกินรีเป็นผลไม้สุกและดวงดอกไม้ที่มีเกสรรสหวานหอม กินนรเป็นชาย ส่วนกินรีเป็นหญิง เครื่องนุ่งห่มทำจากผ้าใยไม้หลากสีมีกลิ่นหอมฟุ้งอบอวล วันหนึ่งกินนรและกินรีคู่รักสองตนชื่อจันทกินนรกับจันทากินรีพากันโผบินลงมาจากยอดเขาสีเงินเพื่อแสวงหาพลาหาร ครั้นได้กินกันจนอิ่มหนำสำราญดีแล้วก็พากันเดินเล่นร้องเพลงคลอกันไปตามริมฝั่งธาร และไปหยุดพักบริเวณคุ้งน้ำซึ่งมีหาดทรายสวยสะอาดตา ข้างๆหาดทรายเป็นดงดอกไม้และเป็นต้นไม้ที่มีเครือเถาวัลย์เป็นประดุจชิงช้าสวรรค์ธรรมชาติกินนรและกินรีทั้งสองนั่งเคียงกันบนเครือเถาวัลย์ชิงช้าขับร้องเพลงฉอเราะกล่อมกันและกันเสียงเจ้ยแจ้วไปในพงไพรเด็ดดวงดอกไม้โปรยปลายลงสู่ธารน้ำที่ไหลเอื่อยๆไปอย่างแสนสุข บางครั้งก็บินลงมาที่หาดทรายนางกินรีกรีดกรายฟ้อนรำขณะที่กินนรผู้เป็นสามีก็เป่าปี่บรรเลงเพลง ขณะนั้นในแดนป่าไม่ไกลนักพระเจ้าพรหมทัตราชาแห่งกรุงพาราณสีซึ่งมีนิสัยชอบผจญภัยเข้าป่าล่าสัตว์อยู่เป็นประจำ ได้บังเอิญเดินหลงเข้ามาในเขตแดนป่าอันลี้ลับถิ่นขุนเขาสีเงินแห่งนั้น ราชาหนุ่มพรหมทัตเดินเลาะมาตามริมลำธารได้ยินเสียงปี่และเสียงร้องเพลงที่ไพเราะเพราะพริ้งก็ชะงักนิ่งโผเข้าไปหลบหลังโคนไม้ใหญ่ หยิบลูกธนูออกมาขึ้นสายเตรียมตัวยิงระแวงภัยใจระทึกอย่างแปลกพระทัยว่า เสียงอะไร เสียงใครมาบรรเลงเพลงและขับร้องกันอยู่ในป่าลึกนี้ คิดสงสัยดังนั้นแล้วก็ซุ่มซ่อนรอดูท่าทีอยู่ครู่ใหญ่ครั้นแน่ใจว่าหูไม่ได้แว่วฝาดเฟือนไปจึงค่อยๆย่องหมอบก้มกำบังก้าวเข้าไปใกล้แล้วภาพที่ได้แลเห็นอยู่ต่อหน้าที่หาดทรายริมธารน้ำ ก็ทำให้พระราชาหนุ่มถึงกับตกตะลึงพระทัยเต้น นางกินรีผู้งดงามประดุจเทพอัปสรกำลังกรีดกรายร่ายรำอย่างเพลิดเพลินด้วยลีลาอ่อนช้อยโดยมีกินรีผู้ชายยืนเป่าปีอยู่เคียงใกล้ เมื่อได้เห็นโฉมงามของนางกินรีพระราชาหนุ่มก็บังเกิดความพึงพอใจลุ่มหลงในความงดงามน่ารักของเธอขึ้นมาในทันที ทรงรำพึงในพระทัยด้วยความพิศวาสลุ่มหลงว่า โอ้นางกินรี นางกินรีสวยสดงดงามปานนางฟ้าเป็นโชคดีของเราแล้วเราจะนำเธอกลับไปในเมืองให้เธอเป็นอัครมเหสีของเรา ราชาพรหมทัตมีพระทัยลุ่มหลงด้วยราคะ ไม่คำนึงถึงศีลธรรมความดีงามดำริอีกว่า เราจะยิงเจ้ากินนอนผู้ชายนั้นให้ตายไปซะก่อนแล้วจะเว้าวอนเกลี้ยกล่อมนางกินรีงามให้ยอมเป็นมเหสีของเรา คิดด้วยดวงจิตอันเป็นอกุศลหยาบช้าดังนั้นแล้วก็ยกธนูขึ้นน้าวเล็งไปยังร่างของจันทกินนรซึ่งกำลังเป่าปีบรรเลงเพลงอยู่ แล้วปล่อยลูกธนูคมให้พุ่งออกจากแล่งไปในทันที ลูกธนูนั้น พุ่งเข้าไปปักตรึงที่กลางทรวงอกของจันทกินนรอย่างแม่นยำในชั่วพริบตา จันทกินนรเซถลาลงกับพื้นทรายปีหลุดกระเด็นจากมือส่งเสียงร้องโอยอย่างตกใจและเจ็บปวด เสียงร้องของเขาและเสียงปี่ที่จู่ๆก็เงียบไปทำให้นางกินรีหยุดร่ายรำและหันขวับกลับมามอง ครั้นพอเห็นเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันเธอก็หวีดร้องผวาวิ่งเข้าไปหากินนอนหนุ่มผู้เป็นสามี เอามือโอบประคองไว้แล้วร่ำไห้ พี่จ๋าพี่จ๋า นางร่ำร้องเรียกยังตกใจสุดชีวิตอยู่เช่นนั้น ฝ่ายจันทกินนรเจ็บปวดรวดร้าวจวนจะขาดใจห่วงใยนางกินรีผู้เป็นสุดที่รักก็เอ่ยปากพร่ำเพ้อรำพันรักขึ้นว่า จันทาน้องพี่ พี่ถูกยิงแล้วชีวิตของพี่ใกล้จะดับสิ้นลงเลือดหลั่งไหลออกมาเต็มอกชีวิตของพี่กำลังจะสิ้นไป จันทาเอ๋ยความเจ็บปวดความทุกข์เผาผลาญพี่อยู่หัวใจพี่โศกเศร้าเมื่อรู้ว่าจะต้องพลัดพรากจากน้องความโศกเศร้าของพี่ครั้งนี้ใหญ่หลวงยิ่งใหญ่กว่าความโศกเศร้าทั้งหลายทั้งปวง ร่างกายของพี่กำลังสิ้นสลายเหี่ยวแห้งเหมือนต้นหญ้าที่ถูกทิ้งบนแผ่นหินร้อน เหมือนต้นไม้ที่รากขาดเหี่ยวเฉา เราสองคนกำลังจะจากกัน จะไม่ได้ครองสุขอยู่ด้วยกันอีกแล้วตราบชั่วชีวิต พูดรำพึงรำพันได้เพียงเท่านั้นจันทกินนรก็กระอักโลหิตแน่นิ่งอยู่ต่อหน้าของนางกินรีผู้เป็นภรรยา นางจันทากินรีหวีดร้องร่ำไห้น้ำตาไหลพรากอาบแก้มปานประหนึ่งจะขาดใจเธอร้องร่ำรำพันว่า ใครหนอใจร้ายมาลอบยิงสามีเรา ฝ่ายราชาพรหมทัตซึ่งหลบอยู่ในพุ่มไม้คิดว่ากินนรผู้ชายนั้นตายแล้วก็ค่อยๆโผล่ปรากฏกายถือธนูเดินออกมาให้นางกินรีได้แลเห็น นางจันทากินรีครั้นได้เห็นก็นึกรู้ทันทีว่า ชายชั่วผู้นี้ต้องเป็นคนยิงสามีสุดที่รักของเธอนางสะดุ้งตกใจกลัวบินหนีขึ้นไปอยู่บนคาคบไม้สูงราชาพรหมทัตเห็นดังนั้นก็ร้องบอกแก่เธอขึ้นว่า นางกินรีผู้งดงาม เราคือราชาพรหมทัตผู้ครองนครพาราณสีเธออย่ากลัวเราเลยจงลงมาเถอะ นางกินรีครั้นได้ฟังก็พูดสาปแช่งด้วยความโกรธโศกเศร้าเสียใจอย่างลึกซึ้งว่า พระราชาใดทำลายชีวิตสามีที่รักของเราทำให้เราต้องเป็นม่ายไร้คู่พระราชานั้นเป็นคนเลวทรามยิ่งนักสามีของเรามิได้มีความผิดมิได้ประทุษร้ายใดๆท่านก่อนท่านมาทำลายชีวิตสามีของเราทำไมหนอเราขอสาปแช่งท่านขอให้มารดาของท่านจงได้รับความโศกเศร้าเช่นเดียวกันกับเรา เราขอสาปแช่งท่านขอให้ชายาของท่านจงได้รับความโศกเศร้าเช่นเดียวกันกับเรา เราขอให้มารดาของท่านจงพลัดพรากจากบุตรและสามีขอให้ชายาของท่านจงพลัดพรากจากบุตรและสามี นางจันทากินรีตะโกนร้องบริพาทด้วยความโกรธแค้นอยู่บนคาคบไม้ ฝ่ายราชาพรหมทัตครั้นได้ยินนางกินรีตะโกนร้องอยู่เช่นนั้นก็พยายามปลอบโยนเอาน้ำเย็นเข้าลูบบอกกับนางขึ้นว่า นางกินรีงามเอ๋ยนางกินรีงามดวงหน้าและดวงตาของเจ้าเบิกบานผ่องใสประดุจดวงดอกไม้ในแดนป่าเธออย่าร้องไห้เลยเธออย่าโศกเศร้าเลย จงลงมาหาเราเถอะเราจะพาเธอไปอยู่กับเราในพระราชวังและแต่งตั้งให้เธอเป็นอัครมเหสีมีเหล่านารีมากมายเป็นร้อยพันคอยปรนนิบัติรับใช้ให้เธอมีความสุขแต่คำปลอบโยนของราชาพรหมทัตไม่เป็นผลนางกินรีแสนงามตนนั้นไม่ยินดี นางเฝ้าร้องไห้รำพึงรำพันถึงสามีที่นอนจมกองเลือดอยู่บนหาดทราย ราชาชั่ว ราชาใจร้ายทำลายชีวิตสามีเรา เราไม่รักเราไม่ต้องการเจ้าหรอกอย่ามาหวังไมตรีแม้สักนิดหนึ่งจากใจของเราเลยจงไปเสียเถอะจงไปเสียให้พ้น ราชาพรหมทัตพยายามเว้าวอนด้วยคำพูดหวานเอาอกเอาใจต่างๆนานาแต่ก็ไม่สามารถโน้มน้าวนางกินรีให้ยินดีพอใจในความเป็นราชาของตนได้ซ้ำยังถูกนางกินรีนั้นด่าว่าสาปแช่งต่างๆนานา ราชาผู้มีจิตใจชั่วทรามเห็นว่านางไม่ยินยอมตามก็บังเกิดความโกรธหมดความอดทนตะโกนด่านางกินรีขึ้นว่า เชอะ นางกินรีข้าอุตส่าห์มีไมตรีพูดงองอนดีๆกับเจ้าแต่เจ้านั้นโง่แล้วก็ขี้ขลาดเมื่อไม่ยอมรับความหวังดีจากข้าเจ้าก็จงไปเสียเถอะข้าก็ไม่ง้อเจ้าเช่นเดียวกัน นางกินรีงามผู้โง่เขลาเอ้ยไปไปให้พ้น ตะโกนด่าดังนั้นแล้วก็ถือคันธนูเดินหนีไปจากหาดทรายริมลำธารแห่งนั้นด้วยความขุ่นเคือง ฝ่ายนางจันทากินรีเฝ้าแลดูจนราชาใจร้ายนั้นลับหายไปไกลแล้วก็บินลงมาอุ้มร่างของสามีสุดที่รักแล้วนำขึ้นไปวางบนยอดเขาก้มหน้าคร่ำครวญร่ำไห้รำพึงรำพันด้วยความร้าวรานใจว่า โอ๋หนอต่อแต่นี้เมื่อไม่มีเธอ ทั่วภูเขาทั่วซอกเขาและถิ่นถ้ำอันเป็นที่อยู่ของเราทั้งสองจะมีประโยชน์อันใดเล่า ฉันไม่เห็นเธอที่ภูเขาไม่เห็นเธอที่ซอกเขาไม่เห็นเธอในถิ่นถ้ำที่เคยอยู่ด้วยกันฉันจะทำอย่างไร เมื่อไม่มีเธออยู่คู่เคียงหากพวกสัตว์ร้ายพากันมากล้ำกลายฉันจะทำอย่างไรหนอ เมื่อไม่มีเธออยู่ด้วยที่ริมลำธารอันแวดล้อมด้วยดงดอกไม้แสนสวยและมีกลิ่นหอมนี้จะมีประโยชน์อันใดอีก เมื่อไม่มีเธอแม้ยอดเขาหิมพานต์อันมีสีสดเขียวมีสีเหลืองอร่ามมีสีแดงและสีขาวงดงามจะมีประโยชน์อันใดเล่า เมื่อไม่มีเธอเทือกเขาคันธมาศอันงดงามดารดาษไปด้วยดอกไม้หอมด้วยไม้หอมด้วยยาหอมอันเป็นที่สถิตของหมู่เทพเจ้าจะมีประโยชน์อันใดอีก โอ๋หนอดวงใจเอ๋ยต่อแต่นี้เมื่อไม่มีเธอฉันจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร นางจันทากินรีคร่ำครวญร่ำไห้รำพึงรำพันดังนั้นแล้วก็วางมือลงบนหน้าอกที่ชุ่มไปด้วยเลือดของสามี เธอรู้สึกว่าหน้าอกของสามีนั้นยังอุ่นอยู่เธอก็มีความหวังว่าสามีของเธอจะยังไม่ตาย เธอไม่มีที่พึ่งใดๆแล้วเธอจะอ้อนวอนต่อเหล่าเทพพยดาให้ช่วยเหลือนางจันทากินรีแห่งขุนเขาสีเงินผู้โศกเศร้าคิดได้ดังนั้นก็ประนมมือแหงนหน้าขึ้นมองท้องฟ้ากล่าวบอกแก่เหล่าปวงเทพเทวาขึ้นว่า ข้าแต่เทพเจ้าผู้มีนามว่าท้าวจตุโลกบาลจะมีอยู่จริงหรือไม่หนอ หากมีอยู่จริงท่านมัวไปหลบอยู่ที่ไหนเล่า ช่างไม่เมตตาดูแลช่วยเหลือสามีสุดที่รักของเราเลย ข้าแต่เทพเจ้าผู้มีนามว่าท้าวสักกะเทวราชท่านมีอยู่จริงหรือไม่หนอ หากมีอยู่จริงท่านมัวไปหลบอยู่ที่ไหนกันเล่า ช่างไม่เมตตาดูแลช่วยเหลือสามีสุดที่รักของเราเลย เสียงคร่ำครวญพิไรรำพันของนางกินรีดังสะท้อนกึกก้องไปด้วยแรงโศกทั่วบริเวณ บัดดลนั้นท้าวสักกะเทวราชซึ่งประทับอยู่บนแท่นปันดุกัมพลศิลาอาสน์บนสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็บังเกิดความรุ่มร้อน พระที่นั่งปันดุกัมพลศิลาอาสน์ที่เคยอ่อนนุ่มก็กลับกลายเป็นแข็งกระด้าง ท้าวสักกะรับรู้ด้วยฤทธิ์ว่าเกิดเหตุร้ายขึ้นในโลกมนุษย์คนดีมีศีลธรรมกำลังได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนวิงวอนขอความช่วยเหลืออยู่ ท้าวสักกะเทวราชจึงเล็งแลด้วยทิพยจักขุลงมาก็ได้เห็นและทราบถึงเหตุการณ์ร้ายทั้งปวงทรงมิอาจจะอดรนทนอยู่นิ่งเฉยได้รีบแปลงกายเป็นพราหมณ์ชุดขาวถือคนโทน้ำเดินออกมาจากราวป่าตรงมาหานางกินรีแล้วเอ่ยถามด้วยความเมตตาเอ็นดูว่า นางกินรีเอ๋ยนางกินรีเกิดเรื่องร้ายอันใดขึ้นหนอ นางกินรีผู้โศกเศร้าเห็นดังนั้นก็รีบตอบว่า ท่านพราหมณ์ผู้ประเสริฐสามีของเราถูกคนใจร้ายลอบยิงนอนสิ้นสติเลือดไหลไม่รู้สึกตัวขอท่านจงได้โปรดช่วยเหลือสามีสุดที่รักของเราด้วยเถิดได้โปรดเถิด พราหมณ์จำแลงในชุดขาวได้ยินดังนั้นก็เดินเข้ามาใกล้ ค่อยๆเทคนโทน้ำอมฤตซึ่งมีฤทธิ์วิเศษจากสวงสวรรค์ให้รินรดไปที่บาดแผลกลางทรวงของจันทกินนรด้วยเมตตากรุณา แล้วบัดดลนั้นสิ่งมหัศจรรย์ก็บังเกิดขึ้นลูกธนูคมที่ปักตรึงอยู่ร่วงหลุดออกมาบาดแผลปิดเชื่อมสนิทเข้าหากันเลือดหยุดไหลน้ำอมฤตชำระล้างเลือดแดงให้หายไป พิษของธนูก็หมดไปในฉับพลัน จันทกินนรลืมตารู้สึกตัวประหนึ่งเพิ่งตื่นจากความหลับฝันลุกขึ้นนั่งได้ นางจันทากินรีสุดแสนจะดีใจจันทกินนรผู้รอดพ้นจากความตายก็สุดแสนจะดีใจผวาเข้ากอดกันร่ำไห้ พอได้สติก็พากันประนมมือก้มกราบแทบเท้าของพราหมณ์ซึ่งเป็นเทพเจ้าท้าวสักกะจำแลงมาพลางเอ่ยคำขอบคุณขึ้นว่า ข้าแต่พราหมณ์ผู้ประเสริฐข้าแต่พราหมณ์พระผู้เป็นเจ้าดิฉันขอก้มกราบแทบเท้าของท่านด้วยความเคารพอย่างสุดซึ้งที่ได้ช่วยชุบชีวิตสามีของดิฉันให้ฟื้นคืนมา ขอบคุณขอบคุณ ฝ่ายจันทกินนรก็เอ่ยด้วยความซาบซึ้งในความกรุณานั้นเช่นกันว่า ข้าแต่พราหมณ์ผู้ประเสริฐข้าแต่พราหมณ์พระผู้เป็นเจ้าข้าพเจ้าขอก้มกราบแทบเท้าของท่านด้วยความเคารพอย่างสุดซึ้งที่ได้ช่วยให้ข้าพเจ้าได้รอดชีวิตคืนมา ขอบคุณขอบคุณ พรานจำแลงในชุดขาวได้คืนร่างเป็นท้าวสักกะเทวราชผู้งดงามองอาจ แล้วประทานโอวาทแก่กินนรกินรีคู่รักคู่ชีวิตแห่งขุนเขาสีเงินทั้งสองตนขึ้นว่า กินนรกินรีเอ๋ย นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้เจ้าทั้งสองจงอยู่รอดปลอดภัยจงอย่าได้บินลงมาเที่ยวหากินในถิ่นลำธารใกล้แดนมนุษย์นี้อีกจงไปหากินในถิ่นอื่นที่ลี้ลับที่ห่างไกลพ้นจากสายตาของหมู่มนุษย์เถอะ เอ่ยเตือนดังนั้นแล้วท้าวสักกะเทวราชก็หายวับเสด็จกลับคืนสู่แดนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อันเป็นที่สถิตของพระองค์ จันทกินนรและนางจันทากินรีต่างดีอกดีใจ จับมือกันและกันโผบินขึ้นจากแดนป่าริมลำธาร มุ่งหน้าคืนสู่ยอดเขาสีเงินอันเป็นถิ่นพักอาศัย นับแต่วันนั้นก็ไม่พากันบินลงไปป่าริมลำธารเชิงเขาบริเวณนั้นอีกเลย ต่างพากันเที่ยวไปในแดนป่าที่ลึกล้ำลี้ลับในเขตขุนเขาคันธมาศไปที่ริมสระอโนดาตอันมีน้ำใสสะอาดเยือกเย็นดารดาษไปด้วยดอกปทุมทองและบุพชาตินานาพันธุ์ครองรักครองชีวิตครองสุขร่วมกันจนกระทั่งตราบสิ้นอายุไข ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลายเอ่ย นี้คือเรื่องราวอันเป็นอดีตชาติอดีตชีวิตของพระโพธิสัตว์กับยอดนารีคู่พระบารมีในชาติหนึ่ง ซึ่งในชาตินั้นพระราชาพรหมทัตผู้ใจร้ายก็คือเจ้าชายเทวทัต จันทกินนรก็คือเจ้าชายสิทธัตถะพระบรมโพธิสัตว์ส่วนนางจันทากินรีก็คือพระนางยโสธราพิมพาซึ่งเป็นยอดนารีคู่บารมีของพระบรมโพธิสัตว์เจ้า เป็นคู่รักคู่ชาติคู่วาสนา เป็นคู่บุญคู่วิญญาผุดผ่องสี ร่วมทุกข์ร่วมสุขสร้างทางบารมี มินายหนีมิแรมร้างเหินห่างไกล เฝ้าเทิดทูนอุทิศให้ด้วยใจพัก มั่นคงรักตราบนิรันดร์ไม่หวั่นไหว เป็นยอดหญิงกินรียอดดวงใจ จารึกไว้ ตำนานรักนิรันดร์กาล